สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอน ไม่ใช่ว่าสอนมาแชร์การทำ แมป เพื่อที่จะใช้เป็นฐานข้อมูลนะคะ หรือว่าวางแผนการเดินทาง สำหรับจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งโดยที่ เป็นการวางแผนล่วงหน้า หรือว่าจะเป็นการเก็บบันทึก สถานที่ต่างๆ เพื่อที่จะใช้เป็นฐานข้อมูลภายในหน่วยงาน ที่เราเรียกกันว่า Google My Map ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นการแชร์ทริคหรือว่าวิธีการทำให้มันเข้าใจง่ายตามแบบฉบับของ เรานะคะ อันดับแรกนะคะก็ เปิด Chrome ขึ้นมา บางทีก็ เราสามารถกดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่คำว่า Map หรือว่า ถ้าหาตัวปุ่มอย่างเมื่อกี้ไม่เจอเราก็สามารถเซิร์ชว่า Google My Map อย่างนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราไปที่สามขีดตรงนี้นะคะ แล้วก็ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็เข้าไปที่คำว่าสถานที่ของคุณนะคะ ค่ะ คลิกเข้าไปที่คำว่า Map นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตา ของ แมปที่เคยทำไว้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำแมปนะคะ มันก็จะไม่มีอะไรขึ้นตรงนี้เนาะแต่ว่า อย่างของเราเนี่ยเราเคยสร้างแมปไว้ นานละ ต่อไปนะคะก็มากด ตรงที่สร้างแผนที่ เพื่อที่จะสร้างแมปของเรานะคะ นี่มันก็จะขึ้นว่าแผนที่ไม่มีชื่อนะคะ ก่อนอื่นนะคะให้มาเปลี่ยนแผนที่ฐาน ให้เป็นดาวเทียมนะคะเราจะได้มองลักษณะภูมิประเทศได้ง่ายขึ้น เสร็จปุ๊บนะคะ วันนี้เราจะสร้างแผนที่สถานที่กำจัดขยะมูลฝอยนะคะ เราก็ตั้งชื่อเข้าไปเลยค่ะสถานที่กำจัด ขยะมูลฝอย แล้วก็กดบันทึกนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นชื่อแมปของเรา ต่อไป กรณีที่หนึ่งนะคะ กรณีที่ เรา ไม่มี lat long ไม่มีข้อมูลอะไรอยู่ในมือเลย แต่ว่าเราจำสถานที่นั้นได้นะคะ เราก็ search เป็น keyword ก็ได้ค่ะ สมมุติว่า เราจะปัก หมุด สถานที่กำจัดขยะของเทศบาลตำบลท่าวังผาจังหวัดน่าน ซึ่ง เราอะ เคยไปมาแล้ว แล้วก็ แต่ว่าเออลืมปักหมุด จี พี เอส ไว้ แต่ว่าเราจำได้นะว่าเออมันอยู่หลัง เทศบาลหลังสำนักงานอย่างนี้นะคะ แล้วก็ search เข้าไปเลยค่ะว่า เทศบาลตำบลท่าวังผา แล้วก็คลิก search เลยนะคะ นี่ มันก็จะขึ้นมาให้เราค่ะ แผนที่ เอ้ยชื่อสถานที่นะคะว่า เออ เนี่ย ตรงไหน ตรงกับความต้องการของเรามากที่สุด แต่ว่าเราเนี่ยเราต้องการสำนักงานเทศบาลตำบลท่าวังผา พอมันขึ้นอย่างนี้ปุ๊บเราก็ซูมเข้าไปเลยค่ะ เลื่อน scroll เข้าไปเลยเนาะ อ่า อ่า ถ้าตรงนี้บางสามารถกากบาทได้นะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ เป็นสถานที่เรา search หาเนาะแล้วก็เอ๊ะ ที่ที่เราจะปักหมุดอยู่ตรงไหน สมมุตินะคะ สมมุติว่าตรงนี้เราจำได้ว่าเออตรงนี้แหละเป็น สถานที่กำจัดขยะของเทศบาล หรือว่า สถานที่ที่เราต้องการแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะ ทำการเพิ่มเครื่องหมาย หรือว่าปักหมุดนั่นเองนะคะ กด ตรงนี้ นี่ มันจะขึ้นเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ เราก็กด คลิกซ้ายเข้าไปปึ๊บ นี่มันก็จะขึ้นให้เราใส่ชื่อจุด และตรงนี้นะคะเป็นคำอธิบายเพิ่มเติม สมมุติว่า โอเค อันนี้ฉันจำได้แล้วว่าเป็นบ่อ ขยะ ของ หมู่หนึ่ง บ้าน จุดจุดจุด ตรงนี้ก็ใส่คำอธิบายเพิ่มเติมหน่อยว่า เออ มันเป็นบ่อของเทศบาลตำบล ท่าวังผา ดูแล ดูแลอยู่นะคะ และ สิ่ง ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือเราสามารถเพิ่มรูปถ่ายหรือวิดีโอ ที่เราทำการบันทึกภาพไว้ ได้เลยโดยการกดที่ไอคอน กล้องตัวนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ มันจะมีให้เราเลือกนะคะว่าเราจะอัปโหลดไฟล์ หรือดึง ยู อาร์ แอล รูปภาพที่เราที่เราอะ search ใน Google แล้วเจอว่าเออเนี่ย มันเป็น ชื่อ บ่อขยะ เป็นป้ายอะค่ะป้ายบ่ออะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ว่า วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ เราเลือกไฟล์จากอุปกรณ์ไปเลยค่ะ สมมุตินะคะเรามีภาพถ่ายสถานที่กำจัดขยะเนาะ สมมติว่าเป็นภาพนี้ แล้วกด Open แล้วมันก็จะอัปโหลด ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็กดบันทึกค่ะ เราสามารถเปลี่ยนสีแท็กตรงนี้ได้นะคะตอนนี้มันเป็นสีฟ้าเนาะเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบ สามารถเลือกไอคอนได้ค่ะเปลี่ยนไอคอนเพิ่มเติมได้เนาะแต่ ที่สังเกตง่ายที่สุดก็เป็นแท็กปกติอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนสีเอาก็ได้ค่ะ อันนี้ รูปดินสอนะคะจะเป็นการแก้ไข ถ้าเรากดเข้าไปเราสามารถกดแก้ไขชื่อจุดหรือว่าคำอธิบายเพิ่มเติมได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการ แก้ไขรูปภาพหรือเพิ่มเติมรูปภาพเข้าไปค่ะ ตรงนี้ ถ้าเราเอ้ยเราปักหมุดผิดเราสามารถลบจุดนี้ในแมปของเราได้นะคะ อ่า สมมติจุดที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ จุดที่สองอ้าวมันอยู่ตรงนี้ สมมติอันนี้เป็นกรณีสมมุตินะคะ กดเหมือนเดิมค่ะกดไปที่ตัวคำว่าเพิ่มเครื่องหมาย แล้วเราก็ ปักมันเข้าไป ปึ๊บ นี่ อ้าวเราจำได้ว่าตรงข้ามกับ อ่า สำนักงาน เป็นบ่อขยะ บ่อขยะ หมู่ บ่อขยะของ หมู่สองบ้าน จุดๆๆเหมือนเดิมค่ะเราใส่คำอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะคะเพื่อ save เราด้วยเนาะแล้วก็คนที่เข้ามาดู ข้อมูลของเราเขาจะได้รู้ด้วยค่ะว่าเอ้ยบ่อขยะหมู่สองเนี่ยมันเป็นของ ใครที่ไหนยังไงเราสามารถใส่รายละเอียดเพิ่มเติมให้ครบได้เลยนะคะ เทศบาลตำบล ท่า วังผา จังหวัดน่าน เพิ่มรูป เลือกไฟล์จากอุปกรณ์นะคะ นี่ กรณี ที่ ท่านไม่มีไม่มีรูปนะคะเราก็ไม่เป็นไรค่ะเรากดสามารถกดบันทึกได้เลยหรือว่า จะมาเพิ่มเติมรูปภาพทีหลัง ก็ได้หมดเลยนะคะ อ่า โอเค กรณีคำว่า layer นะคะขออธิบายนิดนึงเนาะ อย่างกรณีที่ว่าเราทำเรื่องสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยหัวข้อเหมือน เรานะคะ แต่ เราทำหลายจังหวัด เราก็สามารถมา เพิ่ม layer ได้ อย่างเช่น layer เนี้ย เราสามารถเปลี่ยนเป็นสถานที่กำจัด ขยะ มูลฝอยของจังหวัดน่าน อ่า ตรงนี้ทั้งหมด มันจะเป็นข้อมูลสถานที่กำจัดขยะของจังหวัดน่าน ถ้าเรา จะเพิ่ม layer ปุ๊บ เราอยากได้ข้อมูลของสถานที่กำจัดขยะของลำปางเนี้ย เราไม่อยากให้ข้อมูลมันปนกันเราสามารถแยก layer กันได้นะคะ อ่าสมมุตินะคะ อ่า ปึ๊บ เราสามารถ search ได้เลยค่ะ อ้าวเราจำได้ว่าเออ เทศบาลตำบลเกาะคา อยู่ตรงไหนนะ เอ๊ะ แต่ฉันจำได้นะว่า บ่อขยะ มันอยู่ตรง สักครู่นะคะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ มันอยู่ตรงนี้ เราก็กดเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเครื่องหมาย กดบวกเข้าไป แล้วก็ ใส่ชื่อสถานที่กำจัดขยะค่ะ ของ หมู่ ศูนย์ เทศบาลตำบล ค่ะจังหวัดลำปาง ไม่มีรูปไม่เป็นไรค่ะ กดบันทึกไปเลยค่ะ นี่ เปลี่ยนสีแท็กหน่อยไหมอยากได้สี เหลือง นี่มันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะคะ <coughs> ส่วน รูปแบบส่วนบุคคลเนี่ยเป็นการปรับแต่งลักษณะที่ปรากฏของฟีเจอร์ layer ต่างๆบนแผนที่นะคะ เราสามารถกดเข้าไปดูได้เนาะ ว่ารูปแบบส่วนบุคคลเราอยากให้ อะไรขึ้นก่อน เราอยากให้ ชื่อขึ้นก่อน ก็ได้ ตั้งค่าป้ายกำกับ ก็คือ เราเห็นแท็กเราเห็นแท็กตรงนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราอยากให้ชื่อมันขึ้นตรงนี้พร้อมๆแท็กเลยแล้วก็กดตรงนี้ คลิกคำว่าชื่อ นี่ ปึ๊บ เราสามารถปรับ แต่งตามความต้องการของเราได้ว่าเราอยากให้ชื่อมันขึ้นพร้อมแท็ก หรือว่าอยากให้ ข้อมูลเพิ่มเติมที่เราใส่เข้าไปเนี่ยขึ้นพร้อมแท็ก ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นกรณีที่เรา ไม่รู้ latitude longitude แต่ว่าเราจำสถานที่ได้หรือใคร ที่ ฉันจับพิกัดมาแล้วอะฉันมีพิกัด lat long อะ สามารถเอาพิกัด lat long มา search ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วกดค้นหา มันก็จะไปยัง พิกัดที่เราใส่เข้าไว้ แต่เนี่ยฉันมีข้อมูล Excel ที่เก็บไว้อยู่ในมือ แล้วยังไงล่ะ มันสามารถดึงข้อมูลจากไฟล์ Excel มาได้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เพิ่ม layer ค่ะ เปลี่ยนชื่อ layer สถานที่กำจัดขยะ มูลฝอย ศูนย์หนึ่ง เรากดคำว่านำเข้าข้อมูล นี่ค่ะ มันก็จะให้เรานะคะเลือก ว่าเราอ่ะ จะเอาไฟล์นำเข้ายังไง หนึ่งอัปโหลดค่ะลากไฟล์มาหรือเลือกไฟล์จากอุปในอุปกรณ์ของเรานะคะหรือว่า ข้อมูลของฉันอยู่ใน Google Drive ก็สามารถมาค้นใน Drive ตัวเองได้นะคะ หรือ อัลบั้มรูปภาพ ฉันมีรูปภาพ ฉันจะดึงเข้าก็ย่อมได้นะคะแต่ว่า ฟีเจอร์ อัลบั้มรูปภาพเนี่ยทางเรานะคะยังไม่เคยลองเล่นเนาะแต่ว่าที่ใช้ประจำเลยก็คือเป็นการอัปโหลดไฟล์ Excel Microsoft Excel ค่ะเข้ามา ในแมปเลยนี่ค่ะแล้วก็กดไปที่คำว่าเลือกไฟล์จากอุปกรณ์นะคะ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่ต้องการจะนำเข้า อย่างของเราที่ได้เตรียมข้อมูลไว้ก็คือคำว่าก็คือไฟล์ไซน่านนะคะแล้วก็กด Open ค่ะ นี่ มันจะถามว่าเลือกคอลัมน์ที่จะวางเครื่องหมาย ซึ่งเป็นการเลือกคอลัมน์จากไฟล์ซึ่งจะบอกให้เราทราบตำแหน่งการวางเครื่องหมายบนแผนที่ ซึ่ง กรณีอย่างเรานะคะเราติ๊ก ให้มันมาทั้งหมดก่อนค่ะ แล้วก็ดำเนินการต่อ ซึ่งคอลัมน์ที่มันขึ้นมานี่นะคะเป็นการตั้งชื่อคอลัมน์ที่อยู่ในไฟล์ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟล์ให้ดูนะคะ อันนี้นะคะเป็นไฟล์ ไซน่านที่เราได้เตรียมไว้เนาะก็ เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ ชื่อสถานที่นะคะ latitude longitude นะคะ เราจะมีเพิ่มเติมคือความถูกต้องของการกำจัดนะคะแล้วก็ระบบที่ใช้ในสถานที่กำจัดขยะนะคะ นี่เราเตรียมข้อมูลไว้เรียบร้อยเพื่อที่จะง่ายต่อการที่เราจะต้องไม่ไม่ต้องไปนั่งปักหมุดทีละจุดเนาะ นี่ เราก็ กดดำเนินการต่อเลยนะคะ เรา จะเลือก ชื่อสถานที่นะคะ เป็นชื่อที่ติดกับป้าย หรือว่าไอตัวที่มันเป็นแท็กเป็นสีเป็นสีเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็กดเสร็จสิ้น รอสักครู่นะคะ ปึ๊บ นี่ อันนี้ เห็นสีฟ้าๆนี่ไหมคะ อันนี้เป็นแท็ก ที่เรา ดำเนินการ ทำ หรือว่าเตรียมใน Microsoft Excel เรียบร้อยนะคะ เป็น Latitude Longitude ที่ถูกต้องแล้ว และถูกตรวจสอบแล้วนะคะ นี่ ทั่วไปหมดเลยนะคะ ปึ๊บ ขอชื่อสถานที่หน่อยค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ โอ้โอ้ ปึ๊บ สักครู่นะครับ โอ้โอ้ นี่ ชื่อมาแล้วค่ะ ชื่อมาแล้ว เราสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนสีแท็กให้ไม่เหมือนกันได้นะคะ แต่ว่า ทีนี้เรารู้สึกว่าการที่จะใส่ หลายๆสีในแท็กเนี่ย มันดูวุ่นวาย เราก็เลยจะจัด เป็นความถูกต้องของการกำจัด นี่ แต่ตรงนี้ยังเป็นชื่อสถานที่เหมือนเดิมที่เราติดกับแท็กพวกนี้นะคะ มันก็จะแยกให้เราแล้วว่า ไม่ถูกต้องกับถูกต้องอยู่ตรงไหนบ้าง ตามสี แต่เรารู้สึกว่ามันมองยากนะคะ เราขอเปลี่ยนสีแป๊บนึงนะ เป็นไม่ถูกต้องเราขอเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ถูกต้องเป็นสีเขียวปุ๊บ ปุ๊บ นี่ ว้าว นี่ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ มันอยู่ มันขึ้นอยู่กับว่า เราอะ ต้องการจะโชว์ข้อมูลอะไรบ้าง และ ต้องการให้แท็ก แสดงถึง ชื่อสถานที่หรือ อะไรก็ตามแต่แล้วแต่เราจะตั้งค่านะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวการปักหมุดคร่าวๆ หรือว่าการทำแผนที่คร่าวๆ ในฟีเจอร์ของ Google My Map นะคะ นี่มันก็จะขึ้นหมดเลยนะคะ ที่เราใส่พิกัดไว้ อย่างเช่นลำปาง ก็ขึ้นนะคะ นี่มันอยู่ที่เราจัดรูปแบบเนาะ มันสามารถแก้ไขได้ สะดวกและง่ายและเราสามารถวางแผนได้ เป็นอย่างดี อย่างเช่น จากบ่อขยะอบตน้ำหมวบ เราจะไปอ่ะอ่ามันมีให้เราวางแผนการขับรถได้ จากบ่อขยะ ฉันจะไปบ่อขยะอบตน้ำหมวบ จากบ่อขยะเทศบาลตำบลขึงปึ๊บ มันจะสามารถแสดงเส้นทางให้เราได้เลยนะคะ ว่า คุณจะขับรถจากบ่อขยะทอตอขึงไปถึงอบตน้ำหมวบ มันมีเส้นทางการเดินทางอย่างไร อันนี้เป็นความเจ๋งอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์ในการวางแผนการเดินทางจาก A ไป B B ไป C C ไป D อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าเออมันเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะเว้ย อะไรอย่างนี้ อันนี้เราขอลบ layer นี้แป๊บนึงนะคะ ลองมาดูตัวอย่างค่ะ ว่าถ้าเราทำ map ตรงนี้เสร็จแล้วแล้วเราอ่ะจะแชร์ให้คนอื่นๆหรือว่าคนในองค์กร เราเอาไปใช้งาน มันจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะ เราก็กดตรงคำว่าดูตัวอย่างนี้นะคะปึ๊บนี่ มันก็จะขึ้น นี่นะ ที่เธอแท็ก ที่เธอปักไว้ มันจะขึ้นแบบนี้เลย ฉันอยากดูแต่ของลำปางอ่ะ ก็สามารถติ๊กตรงนี้ออกได้ปึ๊บปึ๊บลำปางลำปางอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่มันก็จะมาโผล่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ให้เห็นแท็ก สังเกตแท็กสี ตรงนี้ได้เลยอ่ะแต่ฉันอยากดูข้อมูลทั้งหมดเลย แล้วก็ติ๊กถูกข้างหน้าทั้งสามอันเลยนะคะ มันก็จะขึ้นให้เพื่อนๆทั้งหมดเลยปึ๊บค่ะ โอเค แบบนี้ฉันพอใจแล้วนะคะ กดแชร์ค่ะโอ้ <laughs> กดแชร์ตรงนี้กลับมาที่หน้า การสร้างแมปของเรานะคะ กดคำว่าแชร์ตรงนี้ปุ๊บ อนุญาตเปิดใช้การแชร์ลิงก์นะคะ แล้วก็ ฉันขอ เปิดสาธารณะเพื่อที่จะให้คนอื่นเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่านำไปใช้ประโยชน์ ได้นะคะ แล้วก็กด ฉันจะส่งลิงก์เนี่ย ให้คน ที่ทำงานหรือว่าเพื่อนที่ทำงานสามารถกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดกันเนาะ ปึ๊บลองเปิดใน Microsoft Edge ดูค่ะ ปึ๊บ นี่ค่ะ อันนี้ถ้าเป็นคนอื่น เข้ามาดู หรือว่าเราส่งลิงก์ให้เขาดูแล้วเขาไม่ได้ ล็อกอิน อีเมล นะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ เขาก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะแก้ไขนะคะ แต่ว่าเขาสามารถดูกดดูข้อมูลทุกอย่างได้ นี่ค่ะ มันก็จะมีขึ้นมาบอกหมดเลยเนาะ คลิกไปที่ไหนก็จะมีบอกหมดเลยนะคะ เราถือว่าฟีเจอร์ของ ฟีเจอร์ตัวนี้มันมีประโยชน์ในการเก็บข้อมูลมากๆเลย สำหรับเรานะคะ แล้วก็ มันเป็นอะไรที่แบบ Amazing นะทุกคน ทุกคนต้องลองใช้อ่ะ โอเคนี้ปิด เดี๋ยวเรา ไปดู แมปที่เราเคยสร้างไว้ดีกว่านะคะ ปึ๊บ นี่ อันนี้เราดู ต้องบอกก่อนว่า อันนี้เป็นการสร้างเพื่อที่จะดู เส้นทาง ของลุ่มน้ำแม่กลองและ ลุ่มน้ำท่าจีน ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนของเรานะคะ ทุกคนมัน มีประโยชน์จริงๆนะคะ นี่ มันไม่ใช่แค่การปักหมุดอย่างเดียวนะคะ แต่ว่า มันเป็นการวางแผนหรือว่าเป็นการดูดูข้อมูลที่แบบ มันดูง่ายอะค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ สำหรับ การ สร้างแมป ผ่าน Google My Map นะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ ท่านใดที่มีคำถามหรือว่า อยากจะแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ ใน ภายใต้คลิปนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ